ใบแจ้งความที่เห็นนี้เป็นของหญิงสาวรายหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อให้กับมิจฉาชีพ เธอจึงได้นำภาพหลักฐานสำคัญมามอบให้กับทีมงานรายการนาทีฉุกเฉินเพื่อให้ช่วยเตือนภัย
ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะมาเกิดกับเรา ไม่คิดว่าเราจะเป็นเหยื่อของคน กลุ่มนี้ ก็เจ็บใจเหมือนกันค่ะ
นี่เป็นภาพบริเวณภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว หญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อรายนี้กำลังเดินเลือกซื้อหมวกอยู่ ทันใดนั้นก็มีหญิงสองคนเดินเข้ามาเลือกดูสินค้าใกล้ๆกับเธอด้วย
ระหว่างที่เราหยิบหมวกมาเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนยืนรอเราอยู่ตรงนั้น พอเราเดินไปที่กระจกจะกลับมาเขาก็คิดว่าเราคงต้องเอาหมวกมาคืนตรงนั้นนะคะเขาก็เลยยืนรอเราอยู่ตรงนั้นหนึ่งคน
หลังจากหญิงสาวรายนี้นำหมวกมาแขวนเก็บไว้ที่เดิม นาทีนั้นเธอไม่รู้ว่ามีทรัพย์สินบางอย่างของเธออันตรธานไป
คิดว่าชนเฉยๆค่ะ คิดว่าแบบเหมือนผู้หญิงเดินดูของแล้วก็เบียดกันเฉย
ชนแรงไหมคะตอนนั้น
ๆ ชนแรงค่ะ
คุณผู้ชมจับตาดูภาพเหตุการณ์นี้ให้ดีนะครับ มิจฉาชีพในคราบลูกค้าอาศัยจังหวะเบียดเข้ามาใกล้แล้วล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าสะพายของหญิงสาว
กระเป๋าอะค่ะ มันจะเป็นกระเป๋าที่มันมีช่องเปิดด้านบน พอดีว่าเราอะไม่ได้รูดซิป
เพราะเหตุนี้มิจฉาชีพได้ใช้ความชำนาญล้วงหยิบทรัพย์สินในกระเป๋าของหญิงสาวไปได้อย่างง่ายดาย โดยที่เธอเองก็ไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นแม้แต่น้อย
หลังจากที่เขาเดินพ้นหน้าร้านไปอะค่ะ รู้สึกว่าเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า ก็เลยแบบหันมาควานกระเป๋าตอนนั้นเลย คิดว่าไม่ถึงห้าวิอะค่ะ หลังจากที่เขาเดินออกไป พอควานกระเป๋าไม่เจอปุ๊บ ไม่เจอโทรศัพท์อะนะคะ เราก็แบบตะโกนเรียกเพื่อนในร้านว่าแบบ เอ้ย ให้โทรหา โทรเข้ามือถือเราหน่อย เผื่อแบบมันอยู่ในซอกในหลืบที่เรามองไม่เห็นอาจจะอยู่ในถุงช้อปปิ้งที่เราถืออยู่หรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มี พอไม่เจอ โทรศัพท์ปุ๊บก็ดูนาฬิกาว่ามันเป็นเวลากี่โมง แล้วก็มาบอกพี่ที่ร้านนั้นนะคะ ว่าขอเช็คกล้องวงจรปิด
จากพฤติกรรมของมิจฉาชีพที่ทำกันเป็นทีม เมื่อหญิงคนแรกได้ทรัพย์สิน ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน หก เอส Plus มูลค่ากว่า สามหมื่น บาทของผู้เสียหายแล้ว ก็จะส่งต่อให้กับหญิงคนที่สองทันที หลังก่อเหตุ มิจฉาชีพทั้งสองต่างแยกย้ายกันหลบหนีออกจากร้านไป โดยใช้เวลาลงมือไม่ถึงสิบวินาทีเท่านั้น ยังดีที่ผู้เสียหายสามารถติดตามจนได้ภาพใบหน้าของหนึ่งในแก๊งมิจฉาชีพ หากคุณผู้ชมพบเห็นแจ้งเบาะแสมาได้ อย่าปล่อยมิจฉาชีพให้ลอยนวลครับ
มีจิตตกบ้างเหมือนกันเวลาไปเดินช้อปปิ้งที่ไหนแล้วมีคนมาใกล้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมันทำให้เราเราระวังตัวมากขึ้นนะคะ
เจ็บไหมตอนที่เขาชนเรา
เจ็บใจค่ะไม่เจ็บตัว <laughs>